อืม ก็สดชื่นดีนะคะ กลิ่นผักก็ไม่แรงมากนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะ เรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่านะคะ ด้วยสมัยปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่า ของที่เรารับประทานเข้าไปต่างๆเนาะ คือเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็คือแบบว่าเราทานของหวานของเค็มจัดอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกขนมอะไรเงี้ยนะคะ น้ำอัดลม หรือแม้แต่แบบว่าพวก เนื้อสัตว์สำเร็จรูปนะคะ ที่ใส่เกลือเยอะมากๆเลยนะ พวกลูกชิ้นไส้กรอกนะคะ อะไรทั้งหลายแหล่นะคะ ก็ล้วนไม่เป็นผลดีกับร่างกายของคนเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เรานะคะรับประทานอาหารที่เป็นกรดเยอะเกินไปนะคะ ก็ทำให้ร่างกายเรานะคะไม่ค่อยดีเนาะ ภายในร่างกายของเรานะคะ จริงๆแล้วเราต้องมีการปรับนะคะ ความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายเรานะคะ เพื่อให้ร่างกายนะคะแบบว่ามีความสมดุลเนาะ เอ่อ ก็ด้วยการ เติม เอ่อ ความเป็นด่างนะคะ เข้าไปในร่างกายนะ อย่าง ธรรมชาตินะคะ พวกผักผลไม้นะคะ ที่เรารับประทานนะคะ ก็เช่น เอ่อ เป็นพวกบรอกโคลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผักใบเขียว พวกกะหล่ำปลี แครอท อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มะเขือเทศเนาะ แล้วก็ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะคะ ผลไม้ก็มีเยอะแยะมากนะคะ ที่ว่ามีฤทธิ์เป็นด่างในตัวของเขาเอง แล้วเรานะคะก็มีตัวช่วยนะคะ ในการปรับร่างกายให้สมดุลนะคะ ด้วยน้ำแร่อัลคาไลน์ค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ คุณสมบัติคือมี pH แปด นะคะ ซึ่งช่วยให้ร่างกายนะคะ ระบบในร่างกายนะทำงานได้ดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็มีแร่ธาตุหลายชนิดนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ วันนี้นะคะก็มีเมนูน้ำปั่นนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเน้นที่ว่าผักหรือผลไม้ที่เป็น ฤทธิ์ด่างนะคะ เพื่อสุขภาพมาฝากกันค่ะ ก็มีผักสลัดนะคะ จะใช้ผักอะไรก็ได้นะคะ ผักสลัดวันนี้มีอันนี้คล้ายๆผักกาดหอมเนาะ ผัก Red Coral Filet Iceberg นะคะ หรือว่า ชนิดอื่นก็ได้ค่ะ แครอทเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม่หมดนี้นะคะ เราหั่นเป็นชิ้น มะเขือเทศนะคะ แอปเปิลเขียว ใบขึ้นช่าย แล้วเราจะมีอันนี้ลูกหม่อนนะคะ ลูกหม่อนอันนี้สุกแล้วก็แช่แข็ง เดี๋ยวจะเอาแบ่งมาใช้เนาะ ปกติทำน้ำลูกหม่อนก็ได้ค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำผึ้ง อันนี้น้ำด่างนะคะ ตาเอทพลัสค่ะ เป็นอัลคาไลน์เนาะ เป็นน้ำด่างที่มี pH แปด บวกนะคะ ซึ่งเพื่อไปช่วยนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ กับผักทั้งหลายเพื่อปรับร่างกายให้สมดุลเนาะ เพราะปกตินะคะเราอาหารที่เราทานไปนะจะเป็นกรดอยู่เยอะเลย เราก็จะทานพวกนี้ไปช่วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะเติมผักลงไปเลยนะคะ อย่างละนิดละหน่อยนะคะ แครอทขึ้นช่ายนะคะ แอปเปิ้ล มะเขือเทศค่ะ นี่ลูกหม่อนนะคะ หรือว่ามันเบอร์รี่เนาะ แล้วก็ผักสลัด นี้ปริมาณก็แล้วแต่เรานะคะ แต่อันนี้จะอร่อย ใส่เยอะหน่อย ตามด้วยมะนาวค่ะ น้ำมะนาว น้ำผึ้งนะคะ ความหวานก็ปรับเอาได้ตามชอบเลยค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำตาลเนาะ เพราะน้ำตาลน่ะเป็นกรดค่ะ นี่น้ำแร่อัลคาไลน์นะคะ หรือน้ำด่างตราเอพลัส เติมน้ำแข็งเพิ่มอีกนิดนึงได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมเพิ่มนะคะ เอาให้ปั่นได้ค่ะ ไปก็เข้าเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมรับประทานค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่านะคะ อืม ก็สดชื่นดีนะคะ กลิ่นผักก็ไม่แรงมากนะคะ แต่ว่า จะย้ำนิดนึงว่าถ้าเกิดว่า ใส่ขึ้นขึ้นช่ายเยอะนะคะ ก็จะอาจจะมีแบบว่า กลิ่น ออกมาเยอะหน่อยเนาะ แต่อันนี้แม่เอ๋ใส่ไปแค่ ประมาณ สองต้นนะคะ ไม่ใหญ่มากค่ะ ก็ กำลังพอดีเนาะ แล้วก็มีรส ของลูกหม่อนนะคะ มีมันเปรี้ยว มะนาวนะคะ น้ำผึ้งหน่อยๆ ก็อร่อยดี ยังไงแล้วนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ การทานอาหารนะคะ แล้วก็น้ำที่มีฤทธิ์ด่างนะคะ ก็ช่วยทำให้สุขภาพร่างกายของเรานะคะ ดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็คือว่า ในในร่างกายเรานะก็จะมีการดีท็อกซ์นะคะ ออกของเสียออกจากร่างกายนะ ก็ทำให้ผิวพรรณเราดีนะคะ แล้วก็สวยนะคะ มีน้ำมีนวลนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีอาการนอนหลับยากนะ ก็ทำให้หลับสบายขึ้น และถ้าใครนะคะที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ อาการเหล่านี้ก็จะดีขึ้นเลยค่ะ อย่างตัวแม่เอ๋นะคะ เมื่อก่อนนะคะ เป็นไทรอยด์เนาะ เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์นะ ไทรอยด์สูงนะคะ แล้วก็ หาหมอกลืนแร่นะคะ จน เป็น hypo ต่อนะ ก็คือฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะคะ แล้วก็ ทานยานะคะ ทานฮอร์โมนจนระดับ ปกติแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าระบบเผาผลาญในร่างกายเนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะพังเนาะ ก็จะมีอาการแบบว่ากินนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็อ้วน แต่ว่าก็ยังออกกำลังกายน้อยอยู่ด้วยนะคะ ก็พยายามจะออกกำลังกายเนาะ แล้วก็ ก็จะมี อาหารนะคะที่มีฤทธิ์ด่างเนาะแล้วก็มีน้ำนะคะเป็นตัวช่วยน้ำแร่อัลคาไลน์นะคะมีประโยชน์มากๆเลยก็จะช่วยเผาเผาผลาญนะคะพลังงานช่วยทำให้ระบบเผาผลาญนะกระบวนการก็จะดำเนินการเป็นปกตินะคะมีเป็นตัวช่วยนี้ก็ดีมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็จะมีนะคะมีขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะแล้วก็มี ทางออนไลน์นะคะ หาซื้อได้เลยค่ะ ยังไงแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ